มาครับผมใครที่กำลังมองหากระบะตอนเดียวนะครับ ใช้สำหรับบรรทุกงานบรรทุกของหนักส่งแฟลชส่งเคอรี่ นะครับผมใช้สำหรับขนของนะ ผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับผม เป็น ISUZU D-MAX SPARK 1.9S ปี 2017 จดปี 2017 นะครับ รายละเอียดมีอะไรกันบ้าง เรามาชมกันเลยครับลูกค้า ในส่วนแรกนะครับผมกระจังหน้านะครับผมจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบ 2 ชั้นเนาะทรงหล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดง ทรงนี้โคตรเท่ผมบอกเลยสวยงามมาก มาพร้อมกับไฟคู่หน้าเป็นฮาโลเจนนะครับผม ดูความเงาของกระจกนะครับ เดิมๆจากโรงงานเนาะยังไม่มีการเปลี่ยนไม่มีหลอดแตกไม่มีอะไรใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้สวยงามมาก ตัวรถนะครับก็จะเป็นตัวสีขาวนะคันนี้ ลูกค้าเห็นผ่านกล้องมา ลูกค้าต้องมาดูของจริงครับคันนี้ ผมดูเนี่ย สวยงามทุกจุดขาวสวย หล่อๆเลยทรงเนี่ย เอาไปคุยโม้กับเพื่อนได้เลยออกคันเนี่ยไปอ่ะ ครับผมในส่วนต่อไปครับไฮไลท์ของเรานะทางคันนี้นะครับผมทางร้านเราจัดล้ออะไรมาให้ เป็นล้อแม็ก TE 37นะครับผมลูกค้าจะได้ล้อแม็ก TE 37ขอบทองอย่างนี้ไปเลยนะลูกค้าดู ขอบทองหล่อๆอย่างนี้วัยรุ่น แนะนำเลยครับทางร้านเราจัดให้เลยนะสำหรับเจ้า Isuzu คันนี้ ยางแน่นๆครับคันนี้ลูกค้าซื้อไปวิ่งกันยาวๆเลย ครับผมกระจกมองข้างเป็นกระจกปกติเนาะสีขาวปกติสวยงามมาก ก็ไฟข้างนะครับผมจะอยู่ตรงตัวแก้มของรถนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Spark นะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ Spark เลยดูลูกค้าหล่อๆเลยครับเนี่ย มาดูภายในของตัวรถนะครับ ลูกค้า กระจกครับจะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคันนี้จะเป็นกระจกสองข้างนะจะเป็นระบบ ปุ่มแบบไฟฟ้านะคันนี้มาพร้อมกับระบบ กระจกมองข้างแบบไฟฟ้าด้วยนะ ปรับตรงนี้ด้วยนะครับ ลูกค้า ในส่วนของภายในรถนะครับ ลูกค้าด้านในรถนะจะเป็นพวงมาลัย power นะครับผม3ก้านมาพร้อมกับระบบ Airbag คู่หน้านะครับผมทั้งผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะคันนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอน ครับผมในส่วนต่อไปนะ เครื่องเสียงนะครับผมจะเป็นเครื่องเสียงตัว เป็นจอทัชสกรีนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะลูกค้าว่ามันมี option อะไรบ้างในตัวเครื่องเสียงเนาะ สำหรับเจ้าคันนี้ครบเครื่องมากผมบอกให้เจ้าเครื่องเสียงคันเนี้ย ผมสตาร์ทให้ดูเลย ฟังเสียงก็รู้ครับเครื่องแน่นๆครับคันนี้ลูกค้าสตาร์ททีนึงเดี๋ยวผมขอเบาแอร์นิดนึงนะ ลูกค้าดูครับจอที่เราให้คือไม่ใช่เครื่องเสียงเดิมๆนะครับ เป็นเครื่องเสียงจากทางร้านที่เราติดตั้งให้นะ ดูเป็นจอทัชสกรีนนะครับผม มีอะไรบ้างสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยอันดับแรกเลยสะดวกสบายมากถ้าลูกค้าไม่สะดวกสบายอยากจะต่อเป็นสาย USB ก็ได้จะต่อเป็นสาย AUX ก็ได้ สามารถฟัง สามารถฟังได้หมดอะเครื่องเนี่ยลูกค้า สะดวกสบายตรงบลูทูธเนี่ยแหละครับผมที่ผมแนะนำเลยเจ้าคันเนี้ย ระบบแอร์เนาะก็จะเป็นระบบ manual นะครับเป็นระบบแบบมือปรับเนาะคันนี้ ดูสภาพใหม่ๆเลยยังเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้ ฟังเสียงดูครับรถคันนี้แน่นๆเลยคันเนี้ย แล้วระบบครับผมจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดา6 สปีดเนาะคันนี้ขับติดเบาะอย่างแน่นอนเครื่องแน่นๆลูกค้าซื้อไปวิ่งงานกันยาวๆเลยภายในตัวรถคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะลูกค้าเดิมๆจากทาง Isuzu เนาะสวยงามมากคันนี้ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับผมดูลูกค้าทำความสะอาดง่ายด้วยเบาะหนังเนี่ยผมแนะนำเลยเพราะว่าใช้ผ้าผืนเดียวเนี่ย สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วย แล้วเจ้าคันเนี่ยไม่ดูดความร้อนด้วยนะเข้าไปในรถอะ นั่งสบายมาก ลูกค้าไปดูในส่วนต่อไปดีกว่า ครับผมในส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นตู้ทึบตัดใหม่นะครับทางร้านเรานะครับจะจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมจดนะครับให้พร้อมจบนะคันเนี่ยลูกค้าขนาดที่ตู้ทึบนะครับ2 เมตร 10เนาะคันนี้2 เมตร 10ลูกค้าซื้อไป ไม่ต้องทำอะไรแล้วซื้อไปออกทำงานได้เลยจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมจบ เป็นตู้ใหม่ด้วยทางร้านเราจัดตู้ใหม่ให้เลยลูกค้าใช้งานกันยาว ล้อหลังนะครับผมจะเป็นล้อกระทะผ่านะคันนี้ ดอกยางแน่นๆครับ Bridgestone ครับดูลูกค้าซื้อไปไม่มีผิดหวังดอกยางแน่นๆวิ่งกันยาวๆลูกค้าผมแนะนำเลยคันเนี้ย สวยงามมากไฟหลังนะครับผมก็จะเป็นทรงเดิมๆทาง Isuzu เนาะไม่มีการดัดแปลงไม่มีการถอดประกอบชิ้นส่วนหรือว่านำอะไหล่ใหม่มาใส่เพิ่มเติมนะครับเป็นเดิมๆจากโรงงานและรถของทางร้านเราอ่ะไม่มีการเฉี่ยวชนไม่มีการประสบอุบัติเหตุด้วยนะ คุ้มรับรองให้เลยคันเนี่ย ทุกคันเลยครับลูกค้าในร้านเรา ไม่เกิดประสบอุบัติเหตุ ไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเกิดการชนหนักทางร้านเราไม่นำมาขายนะครับลูกค้าผมแนะนำเลย ภูมิจัดให้รับประกันให้เลยแนะนำเลยคันนี้เจ้าด้านหลังนะมาดูกันส่วนต่อไป ISUZU D-MAX DDI ตัวนี้ตามชื่อรุ่นเลยนะครับเป็นตัว 1.9 เนาะเป็นเครื่อง 1,900 เราจะมาดูในส่วนของตู้ทึบตัดใหม่นะครับว่าด้านในสภาพจะเป็นยังไง นี่ครับ ตู้ทึบตัดใหม่ของร้านเรานะครับดูครับเป็นไม้อัดนะดูเป็นไม้อัด4 มิลนะครับแน่นๆครับ ตู้ทึบตัดใหม่ด้วยนะสูง2 เมตร 10นะครับคันนี้ใช้งานกันไปยาวๆลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วจะต้องไปซ่อมแซมหรือว่าชำรุดหรือว่าตู้อาจจะมีรอยรั่วซึมอะไรนะทางร้านเราจัดตู้ทึบตัดใหม่ให้เลย ซื้อไป วิ่งได้เลยวิ่งทำงานได้เลยอ่ะผมแนะนำ ครับผม มา ดูครับความสวยงามของตัวรถครับลูกค้าดู หล่อมากคันนี้สีขาวสวยๆเลย มีล้อแม็กให้อีกเครื่องเสียงแน่นๆช่วงล่างแน่นๆคันนี้ลูกค้าครับ ครับผมมาครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของทางรถทางร้านเรานะเรามาดูในห้องเครื่องนะว่า ภายในจะเป็นยังไงบ้าง ดูครับ เครื่องรถใช้งานได้ปกติดูเราสตาร์ทให้ดูฟังเสียงสายพานเดิมๆโรงงานไม่มีการหย่อนไม่มีสายพานชำรุด วิ่งกันไปยาวๆครับคันนี้ดูเจ้าตัวนี้นะครับจะมาของเป็น Isuzu เนาะเป็นเครื่อง Isuzu DDI ตัว 1,900 นะครับมาพร้อมกำลังวิ่ง150แรงม้าเนาะคันนี้ ระบบกรองนะครับจะเป็นระบบกรองแอร์กรองอากาศทางร้านเราดูแลให้หลังการออกจากรถด้วยนะทางร้านออกไปไม่ประสบ พบปัญหากับระบบกรองแอร์กรองอากาศนะทางร้านเราปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อย ดูแลให้ก่อนออกจากร้านทุกคันนะครับผมระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องทางร้านเราก็จัดให้นะคันนี้ มาพร้อมกับแบต FB แบตเตอรี่นะครับผมคันนี้ วิ่งกันไปยาวๆเลยแบตตัวนี้ใช้งานกันไปยาวๆเลยนะทางร้านเราดูแลให้พร้อมจบนะครับคันนี้ ฉนวนกันความร้อนครับผ่านอาจจะมีร่องรอยผ่านอายุการใช้งานมาบ้างแต่ว่าสามารถใช้งานได้นะครับผมไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยชำรุดนะครับผมอาจจะผ่านประสบการณ์การทำงานมาบ้างแต่ว่ารถเราเดิมๆโรงงานเนาะลูกค้าคงเข้าใจนะ ในส่วนของด้านนี้ ในส่วนของด้านหน้านะครับผมคานหน้านะดูไม่มีการแยกชิ้นส่วนออกมาประกอบนะครับผมคานหน้าเดิมๆคานหน้าเดิมๆไม่มีการดูครับ รูชัดไม่มีรอยเบี้ยวรอยชนรอยบุบของการ ปะทะกันของ การชนไม่มีนะครับผมในส่วนนี้ น้องภูมิรับประกันได้เลย คานหน้าเดิมๆน็อตเดิมๆครับไม่มีการขันไขออกมาใช้งานอาจจะมี การเก็บรอยบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมแต่รับประกันว่าร้านเราขายรถคุณภาพอย่างแน่นอนคันนี้ ครับผมดู ในส่วนของภายในเครื่องรถนะครับลูกค้าดู เดิมๆโรงงานเลยภูมิรับประกันเลยครับแนะนำเลยคันนี้ หาใครที่กำลังหาตอนเดียววิ่งทำงานเนาะก็แนะนำเป็น Isuzu คันนี้เลย 1.9 ด้วยเครื่อง 1,900 ด้วย วิ่งกันไปยาวๆเลยครับผม ครับผมแล้วถ้าหากใครสนใจเจ้า ISUZU D-MAX Spark 1.9S ปี 2017 คันนี้นะครับผม ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม นำเสนอมาในราคาเพียง 389,000 บาทลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับผม 389,000 บาทหรือผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับลูกค้าผ่อนสบายกระเป๋าได้รถวิ่งงานอีกด้วย กระบะตู้ทึบตัดใหม่ดู คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจน้องภูมิล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หรือว่าติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 090 นะครับ 894 4095 ครับ ภูมิล้ำเลิศยินดีให้บริการนะครับ วันนี้เรานำรถสวยๆหล่อๆอย่างนี้มาแนะนำให้ครับ เป็นเจ้า ISUZU เนาะคันนี้ เรามาติดตามกันนะครับว่าคลิปต่อไปภูมิจะเอารถคันไหนมาให้ลูกค้าได้ดูอีกครับ แต่ว่าทางร้านเราเนี่ย รถคุณภาพทุกคันครับ ภูมิรับประกันได้เลย วันนี้ภูมิลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ